สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Call of Dragons นะครับสำหรับ War Tip คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเผาบ้าน การโจมตีบ้านกันนะครับในเกมนี้หลายคนอาจจะเฮ้ยมันมีอะไรก็แค่เผาบ้าน จริงๆ การเผาบ้านมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ และรู้ไว้ก็ดีนะครับผมนะว่าเผาไปแล้วเราได้อะไรเราเสียอะไรเรามันมีรายละเอียดของเกมนี้ยังไงบ้างที่เกี่ยวกับการเผาบ้านนะครับผมจะค่อยๆไล่ไปให้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำผู้ใหญ่ใจดีของผมก่อน ACK Game Topup Center เติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจรราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%รองรับการชำระเงินของทุกธนาคารเลยรวมถึง True Money Wallet ด้วยนะครับ ถ้าคิดจะเติมเกมเข้าไปได้เลยที่หน้าแฟนเพจ ACK Game Topup นะครับผมนะเขารับเติมหลายเกมมากๆเลยลองแวะเข้าไปดูเข้าไปสอบถามก่อนได้ โดยเฉพาะเกม Call of Dragon นี่แล้วนะครับ ถ้าคุณคิดจะเติมเกมนี้อยู่แล้ว อยากจะเติมเกมอย่างสบายใจไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาที่หลัง รวมถึงได้ราคาถูกมากๆนะครับ ปลอดภัยนะ เติมได้ที่ ACK Game Topup นะครับ นอกจากที่จะได้เติมเกมแล้วยังได้สนับสนุน channel นี้ให้สามารถทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Call of Dragons ต่อไปได้เรื่อยๆด้วยยังไงผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าคิดจะเติมเกมเติมที่ ACK Game Topup นะครับผมนะ ก็เอามาเรื่องของการเผาบ้านนะครับผม ผมจะเริ่มจากพื้นฐานไปก่อนละกันอย่างแรกนะผมแนะนำว่าสมมุติว่าจะเผาบ้านใครเนี่ยนะควรจะนี่ก่อนนะครับ ควรจะส่ง spy ไปสอดแนมให้เรียบร้อยก่อนนะส่งทหารพรานนะจะสอดแนมใครเนี่ยส่งทหารพรานไปให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูกองกำลังในบ้านเขานะครับ อันนี้อย่างเช่นผมได้ส่งไปแล้วนะครับนะเราจะเห็นนะครับว่าในบ้านเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเราปล้นนะครับ ถ้าเราเผาบ้านเขาเราปล้นเขาเนี่ยเราจะได้ทรัพยากรอะไรบ้างนะครับ และในบ้านเขามีกองทหารอะไรที่เฝ้าอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีฮีโร่อะไรที่เฝ้าบ้านอยู่บ้างนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าไปปล้นเนี่ยนะครับ ทหารที่เราเห็นทั้งหมดนะครับฮีโร่นะครับ กับทหารที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยจะออกมาปกป้องบ้านเราต้องต่อสู้กับพวกเขาครับ นะทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงมันจะมีหอสังเกตการณ์ที่จะยิงเราด้วยนะครับอันเนี้ยเราสามารถเข้าไปดูที่บ้านเราเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับนะอันนี้คือตัวกำแพงบ้าน นะครับ เห็นไหมเราสามารถที่จะเซตฮีโร่ไว้คอยปกป้องบ้านได้ เราเซตได้หลายชุดเลยนะ ถ้าหากว่าฮีโร่ชุดแรกของเราไม่อยู่บ้านมันก็จะใช้ไล่มาชุด 2 ชุด 3 ชุด 4 เป็นต้นนะครับ เราสามารถตั้งล่วงหน้าไว้ได้ว่าต้องการเอาฮีโร่ตัวไหนมาเฝ้าบ้านบ้าง ซึ่งฮีโร่ที่เฝ้าบ้านเก่งๆ ก็จะเป็นฮีโร่สายรักษาการนะครับ อย่างเช่นตัวกาวูดอย่างเงี้ยนะ มันมีสายรักษาการมันมีความสามารถมี skill ติดตัวที่เพิ่มพลังชีวิตนะครับ เมื่อนะครับอยู่ในเมืองหรือฐานที่มั่นนะครับนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ไอตัวบาคาก็ได้นะครับก็มี skill เหมือนกันนะครับเห็นไหมการรักษาเพิ่มขึ้นถ้าอยู่ในเมืองหรือฐานที่มั่นนะครับพวกเนี้ย จะเรียกได้ว่าปกป้องบ้านได้แข็งแกร่งมากๆนะครับนะสำหรับใครอยู่ในกิลด์หรือเซิร์ฟไหนที่มีการต่อสู้กันค่อนข้างดุเดือดนะครับปั้นตัวพวกนี้ไว้เฝ้าบ้านก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ นะเนี่ยนะครับและนอกจากที่จะมีฮีโร่รักษาการนะครับผมมันก็จะมีความทนทานของกำแพงเมืองด้วยนะครับนะซึ่งความทนทานของกำแพงเมืองเนี่ยนะครับเวลาเราเข้าไปเผาเขาความทนทานมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับเผาเสร็จแล้วมันยังติดเผาไหม้ยังค่อยๆลดลงไปอีกนะถ้าเราเผาซ้ำไปเรื่อยๆเผาซ้ำไปเรื่อยจนความทนทานของกำแพงหมดเมื่อไหร่นะครับนะบ้านหลังนั้นจะโดนวาร์ปนะครับจะโดนบังคับเคลื่อนย้ายสุ่มในแผนที่ทันทีเลยนะครับเด้งพูดง่ายๆโดนเด้งนะครับโดนเด้งนะครับเนี่ยซึ่งไอ้พวกกำแพงเมืองอะไรเนี่ยนะครับความทนทานมันก็มากน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดกำแพงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือตัวหอสังเกตการตัวนี้นะครับมันจะช่วยเรายิงนะครับคู่ศัตรูที่มาบุกรุกบ้านนะครับเนี่ยมันจะช่วยยิงนะครับยิ่งเลเวลหอสังเกตการเยอะก็ยิ่งยิงแรงเช่นกันและความทนทานก็ยิ่งมากขึ้นนะครับนะเช่นเดียวกันเห็นไหมมันมีพลังโจมตีอยู่นะครับหอสังเกตการมีพลังโจมตีอยู่ นะซึ่งถ้าหากว่าบ้านโดนเผาหอสังเกตการก็จะค่อยๆลดโดนลดค่าความทนทานลงไปเรื่อยๆเช่นกันและพลังโจมตีก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเวลา เราไปตีบ้านเขานะครับนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูนะครับให้ดู การสอดแนมนอกจากที่เราจะโดนฮีโร่โดนกองทหารที่อยู่ในบ้านเขาทั้งหมดนะครับโจมตีแล้วเรายังโดนหอสังเกตการด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะตีบ้านใครเนี่ยเราสอดแนมเราดูก่อนว่าโอเคทหารเราไหวไหมนะครับนะฮีโร่มีส่วนสำคัญมากไอ้พวกฮีโร่สายรักษาการบอกเลยแม่งรักษาบ้านได้เหนียวแน่นมากนะครับ นะแล้วก็ดูหอสังเกตการด้วยว่าบ้านที่เป้าหมายของเราหอสังเกตการเขาอัปเกรดไว้สูงแค่ไหนหอสังเกตการในยิงแรงมาก นะครับยิงแรงมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นการสอดแนมบ้านก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีจะได้เห็นด้วยว่าถ้าเราตีบ้านเขาเราจะได้ทรัพยากรเท่าไหร่นะครับมันจะคุ้มค่าไหมโดยส่วนใหญ่ผมบอกเลยการตีบ้านเพื่อแย่งชิงทรัพยากรกันเนี่ยเพื่อปล้นกันเนี่ยนะครับไม่คุ้มค่าเลยโดยส่วนใหญ่นะครับแทบจะไม่คุ้มค่าเลยนะส่วนใหญ่การปล้นบ้านนะการเผาบ้านจะเกิดกันเพื่อกดดันกันมากกว่านะกดดันให้กิวยอมแพ้อะไรแบบเนี้ยนะครับมันเป็นการต่อสู้ทางด้านจิตวิทยามากกว่าที่จะไปปล้นเพื่อเอาทรัพยากรมันไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มเพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเนี่ยเราดูรายละเอียดได้ที่โรงพยาบาลครับ นะเวลาเราไปปล้นเขานะครับนะเราไปปล้นเขาเราต่อสู้กับทหารในเมืองของเขาเนี่ยนะครับมันจะมีทหารที่บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลนะครับซึ่งทหารที่บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับนะฝั่งที่ไปบุกเขาเนี่ยจะตาย 50% เลยครับ เนี่ยถ้าเราไปตีเขาแล้วทหารเราเข้าโรงพยาบาล10,000เนี่ยทหารตายทันที 5,000 ครับ แต่ฝั่งที่โดนโจมตีฝั่งที่ป้องกันบ้านทหารจะตายแค่ 10% จากที่เข้าโรงพยาบาลนะไม่ถึงโดนโจมตีทหารตายไป10,000จะเข้าโรงพยาบาลแค่1,000 เดียวนะเพราะฉะนั้นฝั่งที่ไปเผาบ้านเขาอะเสียทหาร 50% ของที่เข้าโรงพยาบาลตายคือหายไปเลยนะครับแต่ฝั่งที่ป้องกันจะเสียทหารแค่ 10% นะครับจากที่เข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คุ้มเลยครับนะการที่จะไปแย่งทรัพยากรเรียกได้ว่าถ้ามันไม่ได้เยอะจริงๆนะไม่คุ้มกับทหารที่ตายไปเลยนะเพราะทหารตายไปเราต้องมาเสียทรัพยากรนะครับในการสร้างทหารใหม่เท่านั้นมันไม่พอมันเสียเวลาในการจะสร้างทหารได้แต่ละกองแต่ละกองมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากหลายวันเป็นวันๆนะเพราะฉะนั้นเทียบเวลาที่เสียไปเทียบทรัพยากรแล้วมันก็ต้องคิดดีๆว่าไปปล้นเขาอ่ะมันคุ้มหรือเปล่านะครับ นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเผาบ้านเดี๋ยวผมลองไปเผาให้ดูนะครับผมได้เล็งบ้านน่า จะเป็นบ้านอะไรไม่รู้ครับเลเวล4เนี่ยบ้านสร้างใหม่นะเลเวล4เลเวล9เนี่ยนะ อ่ะผมลองตีให้ดูไม่รู้บ้านใครนะเนี่ยบ้านใครไม่รู้ลองตี <laughs> หวังว่าเขาคงไม่ซิปมาด่าผมเนี่ยครับ ตีเสร็จปุ๊บเห็นนะบ้านเขาเกิดการเผาไหม้แล้วเห็นไหมครับบ้านเขาเกิดการเผาไหม้แล้ว นะครับกำแพงนะครับกำแพงกับตัวหอสังเกตการเขาจะโดนลดพลังลงและโดนลดค่าความทนทานลงถ้ากำแพงเขาโดนลดค่าความทนทานจนหมดเมื่อไหร่นะครับเขาจะ โดนเด้งนะครับเขาจะโดนเด้งอ่ะเรามาดูกันว่าเมื่อกี้เราปล้นเราได้อะไรบ้างนะครับ ให้ดูครับ เนี่ยได้สิ่งที่รีบมาจากสงครามเห็นไหมครับ ได้ทองนะครับ 90,000 ได้ไม้ 180,000 ได้แร่ 200,000 นะครับมันก็จะเป็นทรัพยากรส่วนเกินนะครับส่วนเกินแหละนะครับเวลาเราไปปล้นเขาหรือเราถูกปล้นเนี่ยนะครับนะ เราสามารถดูได้ที่โกดังครับ เนี่ยทรัพยากรที่ไม่รับการคุ้มครองพวกนี้จะสามารถโดนปล้นไปได้ นะเนี่ยเช่นเมื่อกี้เราปล้นเขามาก็เป็นพวกทรัพยากรส่วนเกินแหละที่เกินจากคลังมานะครับแล้วก็ได้เหรียญเกียรติยศมาด้วยนะครับสำหรับการแลกซื้อของในร้านค้าเกียรติยศแต่สังเกตว่าเนี่ยได้ทรัพยากรมานิดหน่อยได้เสียเหรียญเกียรติยศมาหน่อยนึงแต่ทหารตายไป 30 หน่วย นะครับ เอ้ยแต่ฝั่งเขาตายไป500นะครับคือผมมาตีทดสอบเฉยๆไง นะครับเนี่ยผมมาตีบ้านเลเวล9ทดสอบเฉยๆครับนะแต่ถ้าไปตีบ้านแบบเลเวล19เลเวล20 23 25ผมบอกเลยว่าทหารฝั่งเราตายหลายพันนะตายเป็นพันแน่นอนนะตายเป็นพันแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคำนวณดีๆว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับนะส่วนฝั่งโดนโจมตีนะครับส่วนฝั่งที่โดนเขาเผาบ้านนะครับอย่างแรกเลยการเผาบ้านมันเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับเพราะว่าบ้านที่จะเผาได้ต้องเป็นบ้านที่อยู่นอกอาณาเขตกิลด์ตัวเองเท่านั้น ถ้าบ้านอยู่ในอาณาเขตกิลด์ตัวเองไม่มีสิทธิ์เผาครับหมายความว่าถ้าเขาจะเผาบ้านเราได้เขาต้องมาลบป้อมลบธงลบอาณาเขตของกิลด์เราออกไปก่อนเขาถึงจะมีสิทธิ์เผาบ้านได้ นะครับและถึงเขาจะเผาได้นะครับผมบอกเลยว่าเกมเนี้ยไม่มี set zero set ศูนย์อะไรอย่างที่ว่ากันหรอกนะครับมันทำถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่แม่งยากมากเพราะผมบอกไปแล้วว่าคนที่โดนเผาอะทหารจะตายแค่ 10% ของที่เข้าโรงพยาบาลเท่านั้น นะครับ สมมติคุณมีทหารอยู่100,000นะสมมติคุณมีทหารอยู่100,000นะครับ คุณโดนเผาครั้งแรกทหารตายไป 50,000 เอ้ยไม่ทหารเข้าโรงพยาบาล 50,000 นะครับทหารเข้าโรงพยาบาลไปครึ่งหนึ่ง 50,000 นะครับทหารจะตายไป 5,000 นะครับ คุณโดนเผาอีกครั้งหนึ่งทหารเข้าโรงพยาบาลอีก 50,000 นะครับคุณก็จะตายอีก 5,000 นะครับนั่นเท่าตอนนี้ทหารแสนนายของคุณเข้าโรงพยาบาลหมดแล้วแสนนายนะครับ นะก็คือคุณจะเสียทหารไป 10,000 คือ 10% นะครับของแสนนะครับและคุณถ้าคุณไม่ปั๊มทหารออกมาจากโรงพยาบาลคุณจะไม่เสียทหารเพิ่มอีกจะไม่มีทหารตายครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณรู้ว่าสู้ไม่ได้นะครับคุณรู้ว่ายังไงก็ต้องโดนเผาแน่ๆนะครับแล้วคุณก็ กางโล่มันก็ใช้ทรัพยากรเยอะด้วยนะครับง่ายที่สุดนะครับคุณเอาทหารเข้าโรงพยาบาลให้หมดนะครับหรือถ้าคุณโดนตีและทหารเข้าโรงพยาบาลหมดเมื่อไหร่คุณจะไม่มีทหารตายเพิ่มอีกแล้วครับ คุณจะไม่มีทหารตายเพิ่มเพราะฉะนั้นมันสามารถฆ่าได้แค่ทีละ 10% ของที่เข้าโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับมันเป็นการ set zero กันยากมากเกมนี้ค่อนข้างปกป้องนะฮะผู้เล่นพอสมควรมากกว่า Rise of Kingdom เยอะมากนะครับการ set zero การทำลายกันแบบว่าเอาให้ราบคาบมันทำได้ยากมากในเกมนี้นะครับมีเทคนิคมากมายในการจะเอาตัวรอดจากการปล้นบ้านนะครับอย่างแรกเลยก็คือใช้ทรัพยากรไปให้หมดนะสมมุติว่า คุณโดน คุณโดนปีศาจสักตัวที่แบบว่าจองล้างจองผลาญตะเวนเผาบ้านคุณไม่เลิกเงี้ยนะครับนะคุณก็ อย่างแรกเลยคุณใช้ทรัพยากรให้หมดอย่าให้มีทรัพยากรที่เกินโกดังจะเก็บได้นะครับอย่างที่2นะครับคุณเอาทหารเข้าโรงพยาบาลให้หมดนะครับเอาทหารเข้าโรงพยาบาลให้หมดและอย่ารักษาออกมานะครับเอาทหารเข้าโรงพยาบาลให้หมดนะครับโดยการเอาทหารไปต่อสู้แหละต่อสู้ในสนามรบมันไม่ตายอยู่แล้วเอาทหารไปสู้กับเขาให้ทหารเราเข้าโรงพยาบาลให้หมดเลยนะครับหรือว่าถ้าทหารเข้าโรงพยาบาลไม่หมดเราสามารถเอาทหารไปฝากไว้บ้านเพื่อนเอาไปฝากไว้บ้านเพื่อนก็ได้นะครับนะอย่าให้มีทหารอยู่ในเมืองเรานะให้อยู่ในโรงพยาบาลได้เท่านั้นนะทีเนี้ยพอไม่มีทรัพยากรเกินโกดังแล้วพอไม่มีทหารออกมาเพ่นพ่านแล้วนะครับผมเขามาปล้นเรานะครับเขาจะโดนหอสังเกตการยิงฟรีโดยที่เขาไม่ได้อะไรจากเราไปเลยนะค่าทหารเราก็ไม่ได้ทรัพยากรเราเขาก็ไม่ได้นะเขาก็ได้แค่ตีเล่นไปอย่างนั้นนะครับแต่เขาเสียทหารนะทุกครั้งเขาตีเขาจะโดนหอสังเกตการโจมตีโต้ตอบกลับเขาจะเสียทหารฟรีโดยที่ไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มครองผู้เล่นอยู่พอสมควรเลยนะครับนะการเผาบ้านการโจมตีอย่างที่ผมพูดไว้ต้นคลิปว่านะครับความคุ้มค่ามันน้อยมากๆนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้เพื่อกดดันกันซะมากกว่านะว่าแบบกดดันให้ยอมแพ้อะไรแบบเนี้ยนะโดยการเผาบ้านตีบ้านกันแล้วฝั่งที่โดนตีก็ไม่ต้องตกใจมันไม่ร้ายแรงแบบ Rise of Kingdom นะครับเกมนี้ค่อนข้าง safety นะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะปกป้องผู้ถูกกระทำอยู่พอสมควรนี่คือข้อดีของเกมนี้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์และเล่นเกมกันอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้เล่นกันอย่างมีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะแล้วก็มีน้ำใจกันนิดนึงด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ